ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันมีเมนูที่พิเศษที่วันอยากกินมากๆค่ะ แต่ด้วยความที่ให้วันเลือกซื้อเอง วันจะเป็นคนที่ไม่กล้าซื้อเมนูนี้เลยนะคะ วันมาอยู่สวีเดนเป็นปีที่ 11 แล้วค่ะ วันยังไม่เคยกินเลยพี่น้อง มันก็คือ กุ้ง Hummer กุ้งมังกรค่ะ ใช่ไหม วันไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวเดียวกันกับกุ้งมังกรไหม แต่มันเป็นกุ้งตัวใหญ่ไซส์ big แล้ววันนี้นะคะวันจะมาอบเนยนมใส่เบียร์ตามสูตรของอาหารฝรั่งนะคะ พี่ๆน้องๆรอชมนะคะ ครั้งแรกในชีวิตของวันจริงๆค่ะ เพราะว่าปกติแล้ววันจะเลือกซื้อของด้วยตัวเองก็ไปกับคุณสามีเขาก็จะบอกวันเสมอค่ะว่า อยากได้อะไรซื้อ อยากได้อะไรกิน แต่ตัวนี้คือ 159 โครน คือ 350 800 700 บาท ตัวละ 700 บาทนะคะ วันเลยไม่กล้าซื้อค่ะ เพราะ 159 โครนจริงๆ แล้ววันสามารถทำกับข้าวกินได้ 5 วัน 10 วันเลยนะคะ แต่นี่มันเป็นกุ้งตัวเดียว แล้วปรากฏว่าคุณสามีซื้อมาให้ค่ะ ด้วยความที่เขาคือเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนวันเกิดวันนะคะ วันเกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ เขาเลยถามวันว่าเธออยากได้อะไรพิเศษในวันเกิดไหมวันบอกว่าอยากกินกุ้ง Hummer เนี่ยแหละ <laughs> นะคะแค่นี้โถวันก็คิดว่าจะได้สัก10ตัวเขาซื้อมาให้แล้วค่ะ1ตัวรอชิมแล้วก็รอชมเมนูฝรั่งด้วยกันนะคะ เรามาเตรียมของรอค่ะ ตอนนี้นะคะวันสั่งผักชีลาว <laughs> ซึ่งบ้านเราเรียกผักชีลาวเนาะแต่สวีเดนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะคือ dill มันคือ ผักที่เราจะใส่ในเมนูซีฟู้ดนะคะ เพราะว่า เราจะไม่ปรุงแบบไทยนะคะ แต่เราจะประยุกต์นิดๆในขณะที่รอ ต้นผักชีลาวนะคะ dill กับต้นหอมหอมต้นใหญ่ วันจะมาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆรอสำหรับเราค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะวันจะกินกับพาสต้าเส้นแบบนี้ทำแบบ ครีมข้นๆเหมือนคาโบนาร่าราดข้างบนนะคะ แล้ววันบอกคุณสามีวันว่า เธอกินกับฉันนะ กินด้วยกันนะ รอดูนะคะว่าเขาจะชม เขาจะชิมไหม รอชมค่ะ ผักแกล้มนะคะ เป็นผักสลัดแก้ว เป็นผักสลัด มีพริกหยวกอยู่นะคะ วันจะใส่เพิ่มความสวยงามพี่ๆน้องๆ อันนี้ไม่เกี่ยวกับส่วนประกอบของเมนูนะคะ อยากทำให้มันสวยจ้า แล้วมันเหลืออยู่แค่นี้จากสลัดที่ทำให้คุณสามีนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงที่เราจะผัดเนยค่ะ จุดเริ่มต้น ผักชีลาวมาแล้วนะคะ
Ja, det blir nog den dyraste maten du någonsin har ätit.
Du äta med mig. Jag har carbonara också. Smaka lite. หั่นพริกเอาไว้จัดจานนะคะ เรามาดูกุ้งกันค่ะว่าหน้าตาของกุ้งเป็นยังไงนะคะ เฮ้ย มันซีลอยู่ในแบบนี้ วันเห็นคนอื่นเขากินกันเป็น10ตัวนี่วันได้กิน1ตัวมันก็ดีใจมากแล้ว ในน้ำเนี่ยนะคะ มันเป็นกุ้งต้มสุกแค่เราอุ่นแล้วก็กินได้เลยนะ แต่บังเอิญว่ามันจะเอามานึ่งใส่นมใส่เบียร์นะคะ เราจะได้ซดน้ำด้วยค่ะ ข้างในมันจะเป็นผักชีลาวหรือดินอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยววันแกะออกเลยดีกว่าค่ะ มันเป็นการกินครั้งแรกของวันนะคะ วันไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดยังไง แต่วันรู้ว่าเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ แค่อุ่นก็เอาอันเนี้ยเข้าไมโครเวฟก็กินได้เลย แต่วันจะไม่กินแบบนี้นะคะ ถุงหลายชั้นมากเลยค่ะ กลัวมันหนีบ กลัวมันแทงมือด้วยจ้ะ นี่ น่ากินไหมคะพี่ๆน้องๆ มือพิเศษของเราเลยค่ะวันนี้ จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบน้ำจิ้มซอย ไม่โขลกนะคะ อยากตักกินพริกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็กระเทียมมันจะใช้เครื่องกดกระเทียมค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ 1ช้อนนะคะ ผงชูรสค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมีชูรสนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ชิมชิม แซ่บมาก ตักพริกได้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ส่วนเมนูนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อาหารฝรั่งกินกับอาหารฝรั่งนะคะ พาสต้าคาโบนาร่าค่ะ สรุปว่าคุณสามีไม่กินกับวันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ราดทั้งหมดค่ะ ส่วนครีมคาโบนาร่าเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นครีมสำเร็จรูปค่ะ ออกเนื้อครีมข้นๆ เราจะเริ่มผัดเครื่องนะคะ เนยค่ะ แล้วก็ ไม่อยากให้เนยเป็นสีน้ำตาล เราใส่เครื่องผัดลงไปเลยนะคะ ก็ตะไคร้หอมแดงค่ะ ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ซีฟู้ดสไตล์ฝรั่ง ผัดให้เครื่องหอมนิดนึง แต่วันใส่ตะไคร้ค่ะ สูตรนี้นะคะ เขาเรียกว่าอบเนยเบียร์ค่ะ แล้วใส่เบียร์จ้า พอเครื่องหอมนะคะ แล้วเราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งมันสุกอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราแค่อบให้มันนวลๆหอมๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่นมสดลงไป1ถ้วยตวงค่ะ 1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็อบเนยไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวลงไปแล้วนะคะ เท่านี้ค่ะ เป็นเสร็จ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มันก็คือกุ้ง Hummer อบเบียร์เองนะคะ พระเอกของเราเสร็จแล้วค่ะ
กลัว
Nej, så fin. Jag lagar samman du sender till mig. ว้าว เสร็จแล้วค่ะ เมนูวันนี้เมนูพิเศษจริงๆนะคะ มื้อนี้ของเราค่ะ ซอสคาโบนาร่านะคะ พาสต้าค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ผักสด แล้วก็กุ้ง เมนูเด็ดของเราค่ะ กุ้ง Hummer สวีเดนจ้า เสร็จแล้วค่ะ มื้อพิเศษของวันคนเดียว สรุปว่าคุณสามีไม่กินด้วยนะคะ เขากินขนมปังของเขาค่ะ นี่ค่ะ เมนูสวยๆ ฟินๆสำหรับวันนี้นะคะ มาค่ะ พี่ๆน้องๆ ครัวอาจจะแคบไปนิดนึงนะคะ พาสต้าคาโบนาร่าเข้ากันมากเลยค่ะ เนย นมแล้วก็เบียร์ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้แบบนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำซุปที่ นวลๆ สำหรับคนที่ชอบอาหารฝรั่งต้องลองนะคะ
Vi ska väl få göra något i livet. Jag har inte rest på många år.
เราจะเริ่มกินตรงไหนก่อน ยิ้ม สามีบอกว่า หน้าตายิ้ม ยิ้มปริ่มมีความสุข โอ้ย โอ้ย Vad kan äta första gången också. Oh my god, so เนื้อแน่นมากที่หัว ส่วนของหัวนั้น พี่น้อง โอ้ย นี่โซฟินฟิน กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆของเราค่ะ มันเข้ากันได้ดีกับพาสต้ามากเลยค่ะ พาสต้านุ่มๆ ขออภัยเด้อ กินไม่หมดแน่นอนค่ะวันนี้ มันตัวใหญ่มากเลยนะคะ จะกินกล้ามมันทำไงคะ ต้องทุบไหม ไม่มีที่หนีบกุ้งเหมือนที่ มันมีขายตามห้างนะคะ แต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่านานๆจะกินทีจริงๆค่ะ <laughs> ในรอบ10 ปีเพิ่งได้กิน ใหญ่มาก ยั่วยังไงเขาก็ไม่อยากกินด้วยนะคะ สามีผู้ไม่กินซีฟู้ดค่ะ น่องใหญ่มาก เอ้ย มีกระดูกข้างในด้วยค่ะ กินเป็นคำๆก็แซ่บค่ะ ใส่พาสต้านะคะ ใส่หัวกุ้งค่ะ แกะยากจริงพี่น้อง โอ้โหย เดี๋ยวนะ วันเอาเนื้อมันให้ดูค่ะ จริงๆวันอิ่มแล้วนะคะ มื้อเย็นด้วย โอ้ยแต่ว่า เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นมากสุดยอดเลยค่ะ มันเลยใส่แบบนี้เลย ตักพริกล้วนๆ ใส่ลงไป นี่ค่ะ มาจ้ะ ใครยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงบ้าง มันเป็นน้ำซุปที่นวลมากๆ มาดูส่วนของน้ำข้นๆเนี่ยนะคะ พี่น้อง เบียร์เนย นม มันจะนวลๆวันคิดว่ากุ้งเมืองไทย เมนูนี้วันเคยทำกับหอยนางรมนะคะ เอ้ยไม่ใช่หอยแมลงภู่นะคะ ดูค่ะ นวลมากพี่น้อง ห้ามใส่กระเทียมนะคะ ใส่หอมแดงเอาค่ะ โอ้ย เผ็ดน้อยๆกับพริกที่เราใส่ตอนหลัง โอ้ยกับแก้ม ถ้าใครชอบกินเบียร์หรือกินไวน์วันว่าฟินสุดๆแน่ๆค่ะ ไข่เป็นไข่เลยค่ะ ส่วนของหัวคือไข่ล้วนๆค่ะ
ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา
กุ้งหนึ่งตัวกินสองมื้อแน่นอนนะคะพี่ๆน้องๆดู
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
ตัวใหญ่ยักษ์มาก แล้วก็โอ้ย
คราหมดเวลาจึงลาจาก
อร่อยฟินสุดๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันต้องขอขอบคุณ ทุกการรับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีเวลาทำคลิปอาหารฝรั่ง ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ